อันนี้ครึ่งกิโล300ขาว
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเฉียวไปเรื่อยนะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดบ้านเพกันค่ะ ตลาดบ้านเพนะคะจะอยู่ที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะจะเปิดบริการทุกวันเวลา 9 นาฬิกาแล้วก็ปิดเวลา 17 นาฬิกานะคะ ตลาดบ้านเพนะคะ ถือเป็นตลาดของฝากของดีแห่งเมืองระยองเลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดกับหาดสวนสน หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่เรียกว่าตลาดร้อยเสานะคะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งอาหารสด อาหารแห้ง และก็ของจิปาถะของพื้นเมือง ล้วนแล้วนะคะเป็นของฝากที่นักท่องเที่ยวต้องมาแวะเลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งท่าเทียบเรือประมง และสะพานปลา เพื่อจำหน่ายอาหารสดที่เพิ่งยกขึ้นมาจากเรือเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดระยองกันเลยนะคะ ที่ตลาดบ้านเพนี้นะคะ ไม่ได้มีขายแค่เฉพาะอาหารทะเลอาหารสดอาหารแห้งนะคะ ยังรวมไปถึงเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะคะ แล้วก็ของใช้เบ็ดเตล็ดด้วยค่ะ โซนถัดมานะคะจะเป็นโซนของตกแต่งบ้านค่ะ ซึ่งล้วนแล้วนะคะเป็นสินค้าพื้นบ้านโดยวิถีชุมชนของคนบ้านเพนะคะ นำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยา ยังไงทุกคนนะคะอย่าลืมแวะที่จะอุดหนุนกันนะคะ
น้องพี่เอา202ถุงนะ
ถ้าครึ่งโลได้เยอะผสมก็ได้อันนี้จะเข้มข้นกว่านะครับ ได้ถ้าคุณเรียน
กระจอยอันไหนนะ อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ครึ่งกิโล300สีขาว
อยากกินตัวไหนบอกผมได้เดี๋ยวผมทอดให้
200แล้วนี้เท่าไหร่
ครึ่งกิโล200
200
บอกรสชาติหน่อยค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้มันนิ่ม อันนี้น่าสน
อันนั้นจะเผ็ดๆหน่อย
โอเคนะคะกับบรรยากาศของตลาดบ้านเพนะคะระยองก็มีส่วนใหญ่ของที่ขายก็จะเป็นพวกของแห้งนะคะเป็นพวกปลาทะเลปลาหมึกนะเมื่อกี้เราไปชิมที่ร้านน้องไม้มานะคะรสชาติดีเลยฮะซื้อมา3แพ็คเป็นพวกหมึกบดนะ รสชาติอร่อยดีไม่เหนียวนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ